บายทีท่านผู้ชมมวันนี้มางานดองมาเนี่ยว่าง,งานดองอยู่เคยสสวนบดห้องเป็นแนวใดเนน้แต่วัดเซ็นมาหาเกี้มาจาเยอะเลยบดไก่ ทิพย <gravity> ์พราวก็มาพี่มาทางี่มาทางบ้านชุ่มงลยฮิตสิบเลมาทางบ้านมาทางบ้านเราแล้วแม่ย้อนยุกย้อนยุกอย่าละอย่าละห่างพูดอันนี้กินเยบอะไรลุดเข้าบ่อเต็มเต็มเมื่อคืนนี่พูดอันนี้ฮะตัวเมื่อคืนนี่แหละโอ้ถ่ายเอาแค่นี้กัน

มาจะเกล้างานดอกเดอมาเอาเดิมงานท่อทิ้งานมาบนี้ I. <laughs>